อัปเดตวิตามินกันแดดแบบใหม่ ออกฤทธิ์ดูดซับรังสี ยู วี ได้แบบครีมกันแดดเลย มาพร้อมตัวช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดสูตรไหนน่าตำบ้างคลิปนี้ no spon ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชา GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณคุณเรียกร้องให้ทำคลิปวิตามินกันแดดเยอะมาก แต่ไม่ได้มีเวลามาทำสักที เพราะว่าวิตามินกันแดดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะดังที่ต่างประเทศค่ะ แล้วก็ active ที่ใช้ในวิตามินกันแดดเนี่ยส่วนใหญ่ต่างประเทศจะทำได้ดีกว่าบ้านเรา ก็เลยจะต้องใช้เวลาหาข้อมูลอยู่นาน ก่อนที่จะไปพูด active ที่น่าสนใจที่อยู่ในวิตามินนะคะ แจ้งข่าวนิดนึงว่า GURUCHECK เรามีกลุ่ม private group สำหรับผู้ประกอบการแล้วนะคะ เป็นกลุ่มที่ใช้ในการอัปเดตการวิจัยรวมถึงการวิจัยตลาดด้วย ผู้ประกอบการอาหารเสริมวิตามินสามารถเข้าไปจอยกลุ่มได้ฟรีเลย ตอนนี้มีผู้ประกอบการอยู่หกร้อยคนแล้วค่ะ สารหลักๆที่อยู่ในวิตามินกันแดดเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวหนึ่งสองสามตัวนะคะ ตัวแรกเป็นตัว Polypodium นะคะ Leucotomos ตัวย่อก็คือ พี แอล อี เป็นสารสกัดจากเฟิร์นที่พบที่อเมริกากลางแบรนด์ที่จดลิขสิทธิ์ตัวสารสกัดจากเฟิร์นเนี่ยเขาจะใช้ชื่อเฟิร์นบล็อกก็คือ Heliocare เนาะบ้านเราที่นำเข้ามาขายเนี่ยก็จะเป็นตัวครีมกันแดดนะคะ แต่อาหารเสริมผมไม่แน่ใจว่านำเข้าแบบถูกกฎหมายหรือยังเพราะปกติทะเบียนที่เห็นก็ยังไม่ใช่ทะเบียนอย.ไทย ข้อดีของตัว Polypodium เนี่ยก็คือสามารถต้านอนุมูลอิสระจากแสง ยู วี ที่มาทำร้าย ดี เอ็น เอ ของผิว ช่วยป้องกันการตายของเซลล์หลังจากที่โดน ยู วี ทำร้าย ต่อมาตัวที่สองเป็นตัวแคโรทีนอยด์ค่ะ ต้องเป็น colorless carotenoid นะ คือต้องเป็นแคโรทีนอยด์ประเภทที่ไม่มีสี ปกติแคโรทีนอยด์จะเป็นสารที่มีสีให้นึกถึงแครอทนะ แต่ว่ากลุ่มแคโรทีนอยด์กันแดดเนี่ยจะต้องเป็น colorless ซึ่งเขาจะ action ต่างจากวิตามินกันแดดทั่วไป ตรงที่สามารถดูดซับรังสี ยู วี ได้คล้ายกับครีมกันแดดเลย ปกติครีมกันแดดทั่วไปจะไปลดผลกระทบหรือความเสียหายของรังสี ยู วี ที่เกิดกับผิวใช่ไหมคะ แต่แคโรทีนอยด์ทำได้ใกล้เคียงครีมกันแดด เนื่องจากว่าเขามีสารที่ชื่อว่า phytoene phytofluene พวกนี้ค่ะ อยู่ใน colorless carotenoid นะ บ้านเราหมองก็ยังไม่เคยเห็นใครใช้นะ ต่อมาจะเป็นตัว red orange extract นะคะ ก็คือส้มสีเลือด อ่า อันนี้เริ่มใช้กันค่อนข้างเยอะแล้ว เขามีคุณสมบัติเป็น photo protective นะคะ เป็น anti aging แล้วก็เป็น antioxidant ด้วย ถ้าเป็นส้มสีเลือดสองแบรนด์ดังก็จะเป็นของ Moleculogy ที่เป็นตัว Glassy X นะคะ แล้วก็ของหมอกุ้งนะ Ion ไอ ดี แต่ถ้าพูดถึงวิตามินกันแดดหมอก็น่าจะโฟกัสไปที่วิตามินกันแดดของต่างประเทศ เนื่องจากว่าเขาใช้ active ที่หลากหลายมากกว่า อาจจะด้วยอย.ของแต่ละประเทศด้วยแหละ ที่แบบเมืองไทยอาจจะใช้หลายๆ active ไม่ได้ วันนี้รวมวิตามินกันแดดมาให้ทั้งหมด เจ็ด ยี่ห้อนะคะ เป็นของต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่า active ที่เขาใช้เนี่ยเขามีความล้ำกว่าบ้านเรานะ อาจจะด้วยในแง่ของกฎหมายค่ะ ที่บางทีอย.บ้านเราก็ยังไม่อนุญาต มาที่ตัวแรกเป็นตัว Healthy Origin นะคะ ตัวกระปุกสีเหลืองอันนี้สูตรหลักๆเขาใช้เป็นตัว Natural Lycopene มาทำให้ผิวทนแดดมากขึ้นนะ แต่ก็มีกลุ่มของแคโรทีนอยด์ที่เป็นตัว colorless นะค่ะอย่าง phytoene phytofluene เนี่ยค่ะที่สามารถจะมาดูดซับรังสี ยู วี ได้ แล้วก็มีสารกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่มีสีปกติก็คือไลโคปีนเบต้าแคโรทีนนะคะมาต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสูตรนี้เขาใช้น้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะคะมาช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคโรทีนอยด์นะ แล้วก็ใส่วิตามิน อี ตัวโทโคฟิรอลมาช่วยในการต้านอนุมูลอิสระด้วย เหมาะสำหรับคนที่ทั้งอยากจะปกป้องผิวจากแสงแดด แล้วก็คนที่อยากจะบำรุงร่างกายต้านอนุมูลอิสระค่ะนี้ก็ได้ มีทั้งหมด หกสิบ เม็ดที่เป็น softgel อะนะคะ ราคา เจ็ด ร้อยแปดสิบ กว่าบาท ต่อไปจะเป็นของยี่ห้อ HerbaLife ค่ะที่เป็นตัวกระปุกขาวอันนี้ก็น่าสนใจเขาเป็นสูตร Skin LycoGlow นะคะอันนี้ก็น่าสนใจตรงที่ใช้สารสกัดจากมะเขือเทศมาช่วยลดความเสียหายของผิวจากอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงแดดแน่นอนนะสูตรนี้ก็ยังใช้เป็นตัว phytoene phytofluene อยู่นะที่เป็น แค โรที นอย ด์ colorless นะมาช่วยดูดซับรังสี UV แต่ความต่างของสูตรนี้เมื่อเทียบกับตัว Origin เนี่ยนะคะเขาใช้เป็นตัว Tomato Fruit Extract ที่เป็นตัว Lyconutrient Complex ซึ่งอันนี้เป็นสารลิขสิทธิ์นะคะเอามา plus กับไลโคปีนมาช่วยลดความไวของผิวต่อแสงแดดแล้วก็เสริมฤทธิ์มาด้วยพวกใบโรสแมรี่นะคะที่มาต้านอนุมูลอิสระเหมาะสำหรับคนที่อยากจะปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็คนที่อยากจะลดริ้วรอยไปในตัวด้วยอันนี้ราคาประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะแต่ว่าสามสิบแคปซูลนะก็จะแพงกว่าตัว Origin เท่าตัวเลยต่อไปจะเป็นตัว SKIN Theory นะคะที่เป็นสูตร Phytofloral สูตรนี้เขาใช้เป็นตัว White Tomato นะคะซึ่ง White Tomato เนี่ยเป็นพืชที่มี phytoene phytofluene สูงนะคะมีตัว Red Wine Extract มีตัว Resveratrol นะที่เป็นตัว Anti Aging อะค่ะมาช่วยต้านความชรามาช่วยต้านผิวแก่เสริมฤทธิ์ด้วย camu camu ที่เป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงอะค่ะอันนี้ก็จะมาเสริมฤทธิ์กันในแง่ของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีกแรงหนึ่งดูจากสูตรคือรู้ว่ามีความใกล้เคียงกับ HerbaLife นะคะตรงที่สามารถใช้เป็นวิตามินกันแดดแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยได้ด้วยนะแต่มองว่าในแง่ของการลดริ้วรอย SKIN Theory ทำได้ดีกว่านะแต่ราคาก็แรงเช่นกันค่ะ สามสิบสอง ห้าพัน บาทเลยต่อมาจะเป็นตัว Crystal Tomato นะคะอันนี้เน้นไปทางด้านของการแบบช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำแน่นอนว่า Active หลักก็ใช้เป็นตัว Crystal Tomato Powder นะที่มีสารสองตัวที่มี phytoene กับ phytofluene นะคะมาดูดซับรังสี UV ซึ่งเขาบอกว่า Crystal Tomato เนี่ยนะคะมีรายงานว่าสามารถที่จะดูดซับรังสี UV ได้มากกว่ามะเขือเทศแดงทั่วไปนะถึงสี่ร้อยเท่าเลยมีตัว L-cysteine นะคะเป็นกรดอะมิโนเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนเนาะก็มาช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้ดูจากส่วนผสมอะไรที่มินิมอลมากค่ะมีน้อยนะคะเน้นสำหรับคนที่อยากจะปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็คนที่อยากจะให้ผิวกระจ่างใสจำนวนเม็ดก็ไม่เยอะค่ะสามสิบแคปซูลในขณะที่ราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทจ้ะต่อมาตัวที่ห้าเป็น Heliocare นะ Heliocare เขาจะมีกล่องเหลืองกับอีกอันที่จะเป็นตัวกล่องสีเงินสลับม่วงตัวสีเงินเนี่ยเป็นสูตรที่ณปัจจุบันเนี่ยหมองกินอยู่นะก็คือนอกจากเขาจะมีตัว Polypodium ที่เป็น Fern Block แล้วเนี่ยค่ะเขายังมีแบบสารสกัดอื่นๆด้วยที่มาช่วยในแง่ของการแบบให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยลดการอักเสบผิวจากแสงแดดแต่ถ้าสีเหลืองเนี่ยจะเป็น Fern Block pure เลยคุณก็เน้นสำหรับคนที่แบบออกแดดจัดๆออกแดดนานๆอยากจะปกป้องผิวจากแสงแดดเสริมฤทธิ์ไปกับการทาครีมกันแดดส่วนราคาอยู่ที่ประมาณหกสิบแคปซูล สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะตัวที่หกจะเป็นยี่ห้อ NusaPure ค่ะกล่องสีน้ำเงินฟ้าๆตัว NusaPure เนี่ยก็ใช้เป็นตัว Polypodium นะคะแต่ว่าจะเป็นแบบสูตรที่เขาเคลมมาว่า non จี เอ็ม โอ ไม่มีกลูเตนแต่ราคาคือถูกกว่า Heliocare เยอะเลยคุณคือสองร้อยแคปซูลพันกับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเองในขณะที่ให้ Polypodium สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมยี่ห้อสุดท้ายจะเป็น Life Extention นะคะ Life Extention เนี่ยก็ใช้ Polypodium เหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีนวัตกรรมที่เรียกว่า Shade Factor เข้ามาช่วยเข้ามาช่วยในการป้องกันรังสี UV ความพิเศษก็คือมีกลไกในการกระตุ้น เอ ที พี ให้ผิวแข็งแรงขึ้น เอ ที พี ก็เหมือนเป็นพลังงานของเซลล์อะเนอะสูตรนี้ก็จะมีความ combine สารสกัดหลายๆตัวเข้ามานะคะมี Red Orange Extract นะคะก็คือสารสกัดจากส้มสีเลือดมีไนซินาไมด์มาช่วยผิวกระจ่างใสเหมาะสำหรับคนที่อยากจะปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็คนที่อยากจะให้ผิวกระจ่างใสทั้งก่อนออกแดดแล้วก็หลังออกแดดนะคะ ร้อยยี่สิบ แคปซูลราคา หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท อันนี้คิดว่าคุ้มจบไปแล้วสำหรับวิตามินกันแดดนะคะ เป็นวิตามินจากต่างประเทศทั้งหมดเลยเนาะ คุณนุนที่สนใจก็พยายามหาร้านหิ้วที่น่าเชื่อถือได้หรือว่าฝากเพื่อนซื้อเวลาที่ไปต่างประเทศก็ได้นะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยาหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้ก็เรียมองไปแล้ว